สำหรับใครที่มีทำเลดีมาก แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะคะ จะเปิดขายของแล้วก็ไม่รู้จะขายอะไร ไม่รู้จะทำหน้าร้านยังไงนะคะ มานี่เลยค่ะมาหา SK เลย เดี๋ยว SK นะคะ จะเป็นตัวช่วยให้กับลูกค้าทุกคนเองค่ะ อย่างวันนี้นะคะ ก็เอาซุ้มตัวนี้นะคะ มาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าค่ะ ซุ้มตัวนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่หน้ากว้าง 2.8 เมตร ลึกลงไป 2.5 เมตรนะคะ ที่ของใครนะคะ มีขนาดเท่านี้เอาตัวนี้ไปเลยค่ะตอบโจทย์มากๆ มีโครงป้ายด้านบนนะคะ สามารถเอาไว้ติดชื่อร้านของลูกค้าได้เลยค่ะ ด้านข้างเป็นหน้าต่างเปิดออกยกขึ้นให้อากาศระบายได้อย่างโล่งเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นหน้าต่างกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะคะ สามารถเอาไว้เลื่อนรับส่งออเดอร์ได้เลยค่ะ ขอบกระจกนะคะ เป็นอลูมิเนียมสีขาวให้ความมินิมอลกรุบกริบนิดนึงด้วยนะคะ ด้านในนะคะ บอกเลยค่ะว่าจัดหนักจัดเต็ม ตัวบาร์นะคะ เป็นบาร์ไม้แบบนี้เลยนะคะ เคลือบเงาอย่างดีกันน้ำกันรอยขีดข่วนด้วยค่ะทุกคน ด้านนอกมีดวงไฟฝังฝ้า LED สี warm light เพิ่มสีสันให้กับร้านนะคะ ให้ร้านละมุนละไมมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถเอาไว้ให้ลูกค้านั่งถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่ามันสวยมากๆ มองเข้าไปด้านในนะคะ มีชั้นวางของมีซิงค์ล้างนะคะ ระบบไฟเดินท่อร้อยสายอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนมีดวงไฟฝังฝ้าด้วยนะบอกเลยค่ะว่าเก๋มากๆ ใครเอาตัวนี้ไปนะคะ สวยครบจบที่ SK เรื่องจริงไม่ได้โม้เลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ เป็นระแนงไม้สีเขียวตกแต่งอีกนิดนึงอะทำเป็นมุมถ่ายรูปนี่คือเก๋มากๆ หน้าต่างตัวนี้เปิดง่ายเวอร์เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ซุ้มตัวนี้นะคะ หรือว่าจะเอาซุ้มตัวนี้ไปเป็นไอเดียนะคะ บอกเลยค่ะว่าพิกัดปัดขวานะคะ